สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตัวนี้หลายๆท่านคงคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะนั่นก็คือไวต้าจากกิฟฟรีนนั่นเองนะมีมาให้เลือกถึง2สูตรด้วยกันนะคะนั่นก็คือสูตรลดน้ําตาล50%ค่ะและตัวนี้นะคะเป็นสูตรไม่เติมน้ําตาลค่ะและส่วนผสมหลักนะคะที่มีอยู่ในไวต้าคือ ข้าวนะคะข้าวสาลีข้าวโพดถั่วเหลืองและมอสกัดยังใส่เวโปรตีนเข้าไปด้วยนะคะแล้วยายอาหารโอลิโกฟุกโตสค่ะไขมันต่ำนะคะไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะหนึ่งซองเลกนี้นะคะให้พลังงานแค่100กิโลแคลอรีร่เท่านั้นเองะคะ่ะเราก็จะเติมน้ำร้อนนะคะลงไปประมาณช้วยหนึ่งนะคะโอเคฉีกซองนะคะไวทต้านนี่เลือกเป็นสูตรไม่เติมน้ำตาลนะคะเทลงไปเลยค่ะโหกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะขนาดว่าใส่แมสอยู่เนี่ยที่ได้กลิ่นหอมเลยอ่ะ เลยค่ะมี2สูตรให้เลือกนะคะอย่าลืมนะคะเลือกตามใจชอบได้เลยไม่ว่าจะเป็นสูตรลดน้ําตาล50%หรือว่าเป็นสูตรไม่เติมน้ําตาลนะคะชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นได้เลยนะคะซื้อได้ที่นะคะนักธุรกิจกิฟรินหรือสํานักงานธุรกิจกิฟรินไกล้บ้านท่านเลยนะคะส่วนรหัสกับราคาเนี่ยขึ้นมาให้ด้านล่างกันนะคะบ๊ายบายค่ะ